เคสแรกในไทยนะคะที่บุหรี่ไฟฟ้าระเบิดโดนนิ้วจนขาด ชิ้นส่วนพุ่งโดนปอด หัวใจชันสูตรแล้วไม่พบกระสุนในร่างกาย แต่ว่ามีสะเก็ดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย ใครที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้านะคะฟังคลิปนี้ให้จบเป็นประโยชน์กับตัวเองมากๆ เพจ Drama Addict นะคะโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ค่ะระบุว่า ตอนแรก สาม วันก่อนมีการพบร่างของชายคนหนึ่งเสียชีวิตหลังออกไปตกปลาที่ฝายน้ำล้น ตอนแรกนะคะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรม ปรากฏว่าในเวลาต่อมานะคะผลชันสูตรนะคะบอกว่าผู้ตายนี่มีแผลฉกรรจ์หลายแห่งที่บริเวณใบหน้า มือ และก็หน้าอก โดยแผลใหญ่สุดนะคะจะอยู่ที่มือซ้ายค่ะ ที่เหมือนโดนแรงระเบิดจนนิ้วฉีกขาด แล้วก็มีแผลฉกรรจ์ในปากและนอกปาก ประเด็นสำคัญนะคะคือมีสะเก็ดฝังอยู่ตามบาดแผล และเมื่อผ่าสะเก็ดเหล่านั้นออกมานะคะ มันคือชิ้นส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะผลชันสูตรนะคะ สรุปว่าแบตเตอรี่ของบุหรี่ไฟฟ้าระเบิดทำให้ชิ้นส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าพุ่งใส่ร่างกายของผู้ตาย โดนปอด หัวใจ ได้รับบาดแผลอย่างรุนแรงจนเสียชีวิต ผลชันสูตรไม่พบหัวกระสุนในร่างของผู้ตายนะคะ มีเพียงสะเก็ดของบุหรี่ไฟฟ้าเท่านั้นทำให้ผลชันสูตรสามารถยืนยันนะคะว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจากบุหรี่ไฟฟ้าระเบิด ซึ่งเป็นเคสแรกในเมืองไทยเลย แต่ที่ต่างประเทศนะคะเคยเกิดเหตุทำนองนี้มาแล้ว เป็นเคสใช้บุหรี่ไฟฟ้าที่แบบผลิตจากประเทศจีน และแบบมันไม่มีมาตรฐานไม่มีคุณภาพ แล้วก็คือบึ้มใส่คนที่สูบจนลายตุย ส่วนเคสนี้นะคะไม่แน่ใจว่ามีการดัดแปลงบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจากข้อมูลตอนนี้คือยืนยันได้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าบึ้มจนคนตายได้จริงๆ ต่อให้อันเล็กนิดเดียวก็ตายหาได้เหมือนกัน ดังนั้นใครที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ขอให้ระวังไว้นะคะ เลิกได้จะดีที่สุด ทั้งบุหรี่จริงแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า ถ้าเลิกไม่ได้ ที่นี่ก็ไม่มีขายนะเล่าให้ฟังเฉยๆ